มองแล้วตุ๊กแก
โอ้โหเริงร่าใหญ่เลยนะ แสนสุขมากเลย
สองตัวเลย เฮ้ยลูกมันโผล่หัวออกมาด้วย
ให้มันจิ้งจก โหเริงร่าใหญ่เลยนะเนี่ยเธอมากินแมงเม่าเนี่ย อือหือ เออมีลูกมันด้วยนี่นะนั่นไงลูกมัน ลูกมันหรือจิ้งจกเออลูกมันจริงๆด้วยหางลาย
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อเองอ่ะ
ทำไม
ตัว
มันมัวมัวถ่ายไปถ่ายมาแล้วมันก็มัว
อืม
อืมแปลกดี
ตุ๊กแก มาได้ไง
อืม มันมากินในนี่ไงมากินแมลงเม่า
เฮ้ยลูกมันก็กินด้วยอ่ะ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย อย่าปิ้ง
นะเขามากินแมงเม่า ไปตบมันสิให้มันตกใจทำไม อืม ท่านหญิงท่านชายทั้งหลาย
ผมมันไม่หนูชอบมันมากเลยตุ้งตกตุ๊กแก
อืม
อ้าวก็เป็นตุ๊กแกมันอยู่บ้านหนูเลยอ่ะ ตอนนั้นก็เห็นนะตัวหนึ่งแต่ตอนนี้สองตัวเลย
โอ้โห นั่นนั่นนะมันกินมันกินแมลงมันนะ
อยากกลับ ตอนนี้มีสองตัวเลย
สวัสดีฉันเป็นตุ๊กแกมาเริงร่า หาอาหารอยู่นะ เอาละพอละปิด